อ้าวโอบ คือนอนได้ล่ะโอบ คือนอนท่านี่ล่ะโอบ <laughs> ป๊าดโธ่ นอนได้แม่นบ่โอบนี่ โอ้ย หลับเลย ทั้งแม่ทั้งลูกเลยบัดนี้ <coughs> ป๊าดโธ่ ท่านอนแหม ตับสิบ่ฟงซั่นบ่โอบ โอ้ย คือมานอนได้ท่านี่ แหม สินอนอิ่มบ่ล่ะลูกหล่า สินอนอิ่มบ่ลูกหล่า เออ แม่ก็ยืนหลับ ลูกก็นอนท่านี่บัดนี้ เออ สินอนอิ่มบ่ลูกหล่า ป๊าดโธ่ ซ่างมานอนได้เนาะโอบเนาะ โอ้ คือสิอยากนอนแฮงเนาะ มื้อคืนไปไสมามื้อคืน ฮะ มื้อคืนไปไสมา คือนอนได้ท่านี่นะโอบ ป๊าดโธ่ ซ่างมานอนได้เนาะโอบเนาะ คือบ่นอนลงดีๆล่ะโอบ ฮะ คือบ่นอนลงดีๆล่ะลูกหล่า โอ้ บ่ทันแล้วเนาะ ก็คนมันง่วงว่าซั่นนี่ ก็คนมันง่วงว่าซั่นนี่ บ่ทันแล้วเนาะโอบ โอ้ย ไม่ทันแล้วง่วง โอ้ย ง่วงจัดเลย โอ้ย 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 ง่วงจัดเลยบ่โอบ โอบเอ้ย โอบ นอนไปลูกหลาน นอนไป